สวัสดีครับเรือศรีนาทวียินดีต้อนรับครับ วันนี้เราจะมาทำการแนะนำให้รู้จักกับอุปกรณ์ตัวนี้ครับ Navtex หรืออุปกรณ์ที่ใช้รับข่าวสารการแจ้งเตือนเพื่อความปลอดภัยในการเดินเรือครับ จะเป็นพวกข่าวอากาศ การเตือน distress ต่างๆ แจ้งเตือนเรือจม หรืออะไรก็ตามที่อาจจะเป็นอันตรายต่อการเดินเรือได้ โอเคครับ เรามาดูวิธีการใช้งาน การใช้งานเริ่มต้นเราเปิดปุ่ม power สำหรับบนเรือเราเราจะใช้ยี่ห้อ NSR นะครับ ส่วนวิธีการใช้งานพอเราเปิดมาแล้ว ถ้าจอมันดำอยู่เราสามารถปรับ dimmer ตรงนี้ได้ เพื่อให้สะดวกกับการมองเห็น หน้าแรกจะเป็นหน้าที่ดูข้อความที่มันเข้ามาครับ ตัว Navtex ตัวนี้สามารถรับได้ทั้ง 3 ความถี่เลยครับ ก็คือ 518 490 4209 เมกะเฮิรตซ์ตัว 518 นี่จะเป็นการรับข่าวสารแบบ International ครับ ส่วน 490 และ 4209 จะเป็นรับข่าวแบบ Local ครับ เราจะเห็นว่าจะมีข่าวแจ้งเข้ามาตลอดเวลาตามสถานีที่เขาส่งตามเวลาที่เขาระบุไว้ ก่อนที่เราจะตั้งสถานีเราต้องรู้ก่อนว่าเราอยู่ area ไหน และเราต้องการรับข่าวสารจากสถานีใด ที่ครอบคลุม area ที่เรือเราวิ่งอยู่ เราก็จะใช้ตัวนี้เป็นตัวช่วยครับ List of Radio Signal NP 285 Volume 5 แล้วเราก็จะเปิดมาที่ เราจะเห็นตรงนี้นะครับ Navtex ครับ ในโซนของ Navtex เราก็ดูอยู่ area ใดเราอยู่ area 11 นะครับ เขาก็จะบอกว่าแต่ละสถานี ส่ง Navtex ช่องอะไร และจะส่งมาสัญญาณใด จะส่งมาเวลาไหน และชนิดของข่าวที่เขาส่งก็คืออะไร เราจะดูง่ายๆก็คือจะมีแผนที่ area ให้ดู เราอยู่โซนนี้ครับ เราก็จะเห็นสถานีที่ส่งสัญญาณข่าว Navtex มาให้เราก็คือช่อง F สถานี F สมมุติเราวิ่งไปเวียดนาม เราก็จะดูว่าเราสามารถรับสถานีใดได้บ้าง เราวิ่งออกอ่าวไทยมาก็จะมีของปีนังก็คือช่อง U และของเวียดนามโฮจิมินห์และวังเตา ถ้าสีแดงหมายถึง International อย่างที่กล่าวไปเมื่อกี้คือความถี่ 518 แต่ถ้าเป็นสีน้ำเงินก็จะเป็นของ local ของเขาครับ เขาก็จะระบุว่าสีใดแบบไหน International ครับ สีแดง 518 ส่วนตัว E Nation ก็คือภายในประเทศของเขา โอเคตอนนี้เราทราบแล้วว่าเราจะเลือกสถานีที่เราต้องการจะรับได้อย่างไร เมื่อเราทราบถึงสถานีที่เราต้องการที่จะรับตอนนี้อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือชนิดข่าวที่เราต้องการจะรับครับ ก็จะระบุเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษเหมือนกัน โดยปกติ เราสามารถเปิดดูได้ในหนังสือเล่มเดียวกัน ก็คือช่องนี้ชนิดของข่าว เขาก็จะบอกว่า A หมายถึงข่าวชนิดอะไร B คืออะไรไปจนถึง Z นะครับ ข่าวที่เราต้องทำการรับเป็นปกติก็คือ ABDL ครับ A ก็คือ Navigation Warning B ก็คือข่าวอากาศ แจ้งเตือนข่าวอากาศ D ก็คือ Search and Rescue หรือ การแจ้งเตือนโจรสลัด หรือการแจ้งเตือนต่างๆ ส่วน L ก็คือ Navigation Warning อื่นๆ การแจ้งเตือนอื่นๆ ที่เพิ่มเติมเข้ามาครับ อีกช่องหนึ่งที่น่าสนใจก็คือช่องข่าวชนิด E ครับ ก็คือการแจ้งการพยากรณ์อากาศ อันนี้เรือเราก็จะเซตเพิ่มเติมไว้ด้วยครับ ถ้าเราวิ่งในที่มี VTS ควบคุมการจราจรหรือมีนำร่องอยู่เราก็อาจจะเพิ่มชนิดข่าวนั้นเพิ่มไปได้ ก็คือช่อง F นะครับ เราสามารถเช็คได้ว่าเราอยากรับข่าวสารใดเพิ่มเติมตามให้เหมาะสมกับสถานการณ์ในการนำเรือนั้นๆ เมื่อเราได้ข้อมูลแล้วว่าเราจะรับข่าวจากสถานีใดและชนิดข่าวชนิดไหน เราก็มาที่ตัว Navtex ของเรากดที่เมนูครับ เลือก Station Setting เลือก ช่องที่เราต้องการ โดยปกติถ้าเครื่องมาใหม่ ๆ เขาจะเลือกไว้ให้ทั้งหมด แต่ว่าเราไม่สามารถรับข่าวได้จากทั้งหมดได้ แล้วก็ผมก็จะทำการ unoff ไปก่อนก็คือไม่เลือก เมื่อกี้เราดูมาแล้วว่าของประเทศไทย area ประเทศไทย จะเป็นช่อง F นะครับ สถานี F บางกอกเรดิโอครับเราก็ดับเบิลคลิกไปให้มันขึ้นเป็นตัวสีดำอย่างนี้ และเราสมมุติว่าเราวิ่งไปเวียดนาม แล้วก็ X ครับ อย่างนี้แล้วก็มีปีนังก็คือ ตัว U ปีนัง แล้วก็ดับเบิลคลิกให้เขาเป็นตัว อักษรสีดำขึ้นมาครับ ส่วนตัวสถานีที่ไม่ใช้ก็จะเป็นเทาจางๆไปอันนี้ส่วนช่องต่อมาก็คือช่องปริ้นก็คือสั่งปริ้นอัตโนมัติ ก็เช่นเดียวกันครับ unoff ผมต้องการที่จะให้มันปริ้นอัตโนมัติเมื่อมีการส่งข่าวมา U X ส่วนช่องล่าง INS เป็นการส่ง ไปอุปกรณ์อื่นๆ ตรงนี้เราจะไม่ได้ใช้งานครับ โอเคครับ เมื่อเราเซตค่าสถานีที่เราต้องการเรียบร้อยแล้ว เราอย่าลืมตรงนี้ครับ เราสามารถเลือกความถี่นั้นๆได้ ตรงนี้ความถี่ที่เราต้องการก็คือ 518 ก็คือ International ในการรับข่าวสาร ส่วน 490 ดังที่แจ้งไปแล้วครับ เป็น local ของประเทศนั้นๆ อันนี้เราไม่ได้รับ 490 กับ 4290 บางทีเขาอาจจะส่งมาเป็นภาษาเวียดนาม ภาษาญี่ปุ่น อันนี้เราอ่านไม่ออกครับ เราก็จะปิดไว้ทำการ ปิดไว้ให้หมดครับ โอเคครับ เมื่อเราตั้งสถานีได้แล้ว เรากลับไปตั้งที่ชนิดข่าว เรากลับมาที่ เมนูเหมือนเดิม กดเมนูปุ๊บ กด message setting เลือกชนิดข่าวที่เราต้องการ คล้ายๆกับการตั้งสถานี อันนี้ผมจะ unoff ให้หมดก่อน แต่ว่าเขาจะบังคับข่าวที่ต้องการรับก็คือ ABDL อยู่แล้วครับ ABDL ข่าวที่สัมพันธ์กับการเดินเรือ นี่ มาแล้วข่าวที่ผมตั้งไว้เมื่อกี้ ได้เวลาส่งพอดี เห็นกันชัดๆเลยครับ มาครับต่อ ABDL เป็นช่องหลัก เป็นชนิดข่าวหลัก ที่ถูกบังคับไว้อยู่แล้ว อย่างเมื่อกี้มีตัว E ก็คือพยากรณ์อากาศ ผมอยากจะเพิ่มเข้าไป ก็ดับเบิลคลิกเช่นกันครับ และเมื่อเราตั้งเสร็จแล้ว เราก็ดู frequency 518 เราสามารถเลือกตรงนี้ได้เหมือนกัน อันนี้สำหรับ frequency 518 ความถี่ที่ 518 490 เราไม่รับ ไม่เป็นไร กับ 4290 เราไม่รับไม่เป็นไร โอเคครับ เมื่อเราตั้งชนิดข่าวได้แล้ว ตั้งปรินเตอร์ก็เช่นเดียวกันครับ อยากจะให้ปริ้นข่าวชนิดใดก็เหมือนเมื่อกี้ครับ ผมก็เพิ่ม E เข้ามาปึ๊บ ส่วนอันนี้ส่งออกข้อมูลไปภายนอกอันนี้เราไม่ได้ใช้อยู่แล้ว โอเคครับ เมื่อเสร็จแล้วออก ระบบการทำงานในการรับข่าว ถ้าเราปิดปรินเตอร์ไว้ เขาก็จะยังเก็บข้อมูลข่าวที่เรารับมาได้ไว้ในความจำของเครื่อง ทุกๆ 3 วันจะมีการรีเซ็ต เวลาอ่านข่าวเราสามารถมาอ่านได้ตรงนี้เช่นกัน อย่างตรงนี้ครับบางกอกเรดิโอส่งข่าวมา เราก็จะมาอ่านข่าวเลือกอ่านข่าวได้ตรงนี้ครับ เลือกอ่านข่าวได้เลย แล้วก็กดอยากอ่านข่าวไหน ก็กดวิวเราก็จะอ่านได้เลยหรือกด next อ่านข่าวว่ามีวันนี้มีข่าวอะไรส่งมาบ้าง ในกรณีที่เราไม่ได้ปริ้นหรือเราสามารถสั่งปริ้นเพิ่มเติมได้ อย่างเช่น ตัวนี้บางทีเราลืมเปิดปรินเตอร์ไว้เราก็กดสั่งปริ้นได้เหมือนกันเอาใหม่สมมติเราอยากปริ้นข่าวนี้ เราเข้ามาอ่านก่อนปุ๊บ แล้วเราก็กดปริ้นครับ กดเลือก yes ปรินเตอร์ก็จะทำการปริ้นข่าวนี้ให้เรา แล้วเราก็จะ เจ้าหน้าที่ที่ได้รับการมอบหมายก็จะทำการอ่าน แล้วก็แจ้งให้นายยามท่านอื่นและกัปตันทราบต่อไปครับ